มื้อนี้คั่วกบเด้อค่ะเด้อ
มันจีอย่างเนาะ คือจีหนังให้เราตามกินไปเบิ่งกัน โว้ยเนาะกินไปไก่ยังขนาดเลยกินไปเบิดหมู่บ้านเลย โอ้ จีหนังอีหลีตัวนี้
แมนแมนครับ
โอ้ยอยู่ท้ายหมู่บ้านยังได้กินเลยเนี่ย
ขอโทษครับ
เอาไว้บ่โอ้ยของแซ่บขอโทษกันนี่ยัง เนี่ยแนวแซ่บ
คลิป
ตามกินมาได้เลยท่านผู้ชมครับผม โอ้โห
ปลาเครื่องเนี่ยป่ะ
ครับผมครับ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 นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมาเจอพี่น้องบ้านเฮาจีหนังอยู่ครับ หอมอย่างขนาดหอมจากปากซอยถึงท้ายซอยครับผมโอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายผุนมีน้ำสีให้พร้อม
ถ่ายคลิปเด้
น้ำเอานิดเดียวนิดเดียว
ตอนนี้
นี่ ขอบคุณครับขอบคุณ ท่านผู้ชมครับผมมาเจอพี่น้องไทยบ้านเฮาจีหนังอยู่นั่ง แล้วก็หลังจากไปขอ หนังแห้งจากพี่จากน้องมาเฮาแล้วก็ไม่
ยังคือไปหา
แนวกิน คุณแม่ปิ้งกบไปยังนี่
ก็สิขัวจ้ะ
คั่วกบ
อยากกินคั่วกบ บางคนเขาเจ้าก็บ่ปิ้งหรอกแต่ยังต้องอยากปิ้งก่อนมันจึงหอม
มันจะหอมเนาะ
แล้วก็มันก็สุก
คั่วกบน้ำมัน
สุกไว้จ้ะ
แซ่บเอาจัดไป
ทำนี่แหละพอดี
หลังจากที่เฮาย่างเรียบร้อยเพื่อความหอม เพิ่มรสชาติ
สิมาสับ ตำพริกขากับตำ
ครับ เป็นตอนเป็นตอนเลยคุณแม่
จ้ะ นี่โอ้หอม คันบ่ย่างก่อนบ่ปิ้งก่อนมันก็บ่หอม
แม่น
จ้ะเวลาเขากินก็สิมื่นรวยๆอยู่
แม่น
มันบ่สบายใจจังซี่ล่ะคือ อันนี้มันก็คือสุกแล้วนะ
เอาเป็นตอนนี้เหรอคุณแม่ แซ่บๆมื้อนี้ สำหรับคั่วกบงานนี้เฮาใส่ผักอีตูไทย สับเป็นที่เรียบร้อยเครื่องแกงเฮาก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยลงมือเฮ็ด โอ้ คือหอมจัดแท้
ขัวมันต้องเครื่อง มันต้องขัวเครื่องให้มันหอมๆก่อน โอ้หอมเลยนะคุณแม่เนาะ
แม่น นี่ละคืออยาก
นี่
อบใส่เลย
เฮ็ดตอนนี้ไงสิล่ะครับ
โอ้ยนายฮ้อยเพิ่นอยากกิน ตอนใหญ่ๆเพิ่น
ยำดังครบเคียบครบเคียบรส
แม่น
เอาขัวมันเข้าเครื่องกัน
จ้ะ
โอ้ใส่น้ำปลาแดกเลยตัวนี้
ของแท้ของแท้น้อย บ่ใส่มันก็บ่นัว
ย่านมันแห้งโพดก็เติมน้ำจักหน่อย มาเติมคุณแม่
เพราะว่ากบมันก็สุกแล้วก็สิเติมน้ำตัวบัดนี้ มา
เป็นจังไดคุณแม่ได้ที่ได้ทางหรือยังโอ้ยซิมแล้ว
อุ้ยมันสุกแล้วเนาะ
ปรุง ปรุงเรียบร้อยแล้วติ
จ้า
เอาตามนั้น ว่าจังไดว่าจังได
อือหือ นี่
สุดยอดเลย
สุดยอด
เอา
สมอยากสมอยาก
ผักอีตูไทยใส่
อ่ะ จ้า
คั่วกบพี่น้องเอ้ยคั่วกบ
คั่วกบใส่ผักอีตูไทย มา
เรียบร้อยแม่นบ่เนี่ย
นี่เรียบร้อย
โอ้โห จัดไป แจ่วพร้อม นี่ปิ้งเนื้อจิ้มกับแจ่วบ้านเฮากันนะสิแซ่บกันนะ
จ้า
ปิ้งเนื้อทาเกลือสิพี่น้องเอ้ย
แจ่วแจ่วแจ่วก็ได้ ตำเรียบร้อยแล้ว
โอ้ปิ้งเนื้อก็เรียบร้อย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือก
คั่ว
อีสานบ้านเฮา
กบแล้วแล้ว
เรียบร้อย
ตำแจ่วปลาแดกก็แล้วแล้ว
ไปได้กาฬสินธุ์
จ้าปิ้งซี้นก็แล้วแล้วเด้นี่ <laughs>
มืออาหารผู้เฒ่า ผู้การสวน
เบิ่ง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  ลวกผัก ต้มบักบวบยอดบักบวบ ผักกาดจองโอ้
นี่ อยู่ข้างหลังนี่ พระเอกของงานก็คือคั่วกบ
<laughs> เป็นจั่งใดพ่อ มาเด้อจ้าเด้อมากินคั่วกบนำยายนงนำนายฮ้อยเด้อ
ยอด
นี่ละ คุณจะกิน คั่วใส่ผักอีตูไทยนี่นะคือเฮาตอนน้อยๆนะ <laughs>
อากาศร้อนๆกินแบบนี้ ถือปากผู้เฒ่า
<laughs> แจ่วปลาแดกเอามาจากกาฬสินธุ์
น้องน้อย
น้องสาวเอามาให้ โอ้ นงดีแท้ๆ
ของแท้ของแท้ แถมต้องแบบนี้
แนวพากินข้าวแซ่บ <laughs> เอ้ายัง
พี่น้องเอ้ยฮ้อนกันเด้อ ให้ระวังเรื่องสุขภาพ
ฮ้อนจนว่าเนื้อหนังสิเปื่อยติ
บ่เคยเห็นอากาศร้อนปานนี้
<laughs> ตกใส่กระเป๋าพอดี
ยังอีกอ่ะ
โอ้ลืมตัวละ
ว่าหั่นล่ะเออ
ก้อยบักเขือคืน เอ้ย มันมะเขือขึ้นมะเขือกรอบ
มะเขือกรอบมะเขือเปราะ
เขือกรอบ
งั้นมันก็เป็นมะเขือธรรมดา เขาเจ้าปล่อยมันแก่
อืม
มื้อนี้มีแต่อาหารผู้เฒ่าของแท้
วัยรุ่นจะสว่างอย่างเด้อ
วัยรุ่นก็สิอยากนำเฮากัน
หือ เพิ่นกินแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วติ
ก็บ่ได้กินบรรยากาศแบบนี้ดอก
คุยกันคั่วกบ ยอดบักบวบก็งามงามแต่ว่าอยากกินคั่ว
สาเหตุที่เราเอามาย่างก่อนมันเพิ่มความหอมอีก ออมมือก่อน ย่างก่อนพี่น้อง ค่อยมาออมเนาะ
หนังมันจังบ่เป็น
เป็น
มื่นๆเนาะ มันสิกรอบไปเลย แล้วก็หอมพร้อม
คล้ายๆไก่บ้านคล้ายๆนกหนูกุฎีเอามาลนไฟแล้วกัน มันอยู่ เฮ็ดให้เนื้อหนังมันตึงมันแซ่บ เวลากินจั่งซี้นี่มีความสุข
มันแซ่บ คันกินแซ่บก็มีความสุขโลดอะคน
ยามมื้อแลงค่อยมีลม
พี่น้องอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเนี่ยได้กินบ่เนาะบักเขือคืนนี้เนาะ
มีคือกันล่ะมีเบิดล่ะซุมื้อ
บ่
ก็คือ
มันถึงสิแพงเนาะพ่อเนาะ
ต้องแพงก็ตาม อัตราแลกเปลี่ยนเงินนั่นล่ะ
ปิ้งซี้น ใส่แต่เกลือ
ตำจุ่งตำแจ่ว ไม่กินคือกันสำเร็จรูป
อาหารแบบนี้ กินสู้ตาย
คันอากาศร้อนๆก็ มีน้ำวงน้ำหวานติดบ้านไว้ก็ดีเด้อ มีน้ำวงน้ำหวาน รับ ให้มีผู้สูงอายุอยู่บ้าน
เห็นมาจ้ำแจ่วยายนุ่งไก่
แต่ก็อย่ากินหลาย
ดอกส้มดอกบัวบวบ กินอ้อมด้วยกบกับขอกันนี่ แต่ว่า คิดอยากคั่ว
เปลี่ยนเป็นตามบรรยากาศ
<laughs>
อยากกินหยังก็เฮ็ดกินไป แล้วก็กินแค่พออิ่มกินแค่ เฮ็ดอยากกินเฮ็ดเพื่อพี่น้องไปนะ บ่ได้ว่าสิหวังว่าสิเบิด เข้าตู้หยอกตู้เย็นไว้ ไผไปไผมาก็ได้กิน
เฮ็ดอาหารบ้านๆเพื่อให้พี่น้องได้เห็นได้คิดพ้อความเก่าความหลัง <laughs> แต่เรากิน
บ่ได้กินกบนาเนาะ ทุกมื้อนี้บ่มีก็กินกบเลี้ยงไป แซ่บคือเก่า แต่ว่า เราสิเฮ็ดรูปแบบใดแค่นั้นเอง
โอ้ ยกเขาไว้ ปั้นรัดปั้นรัดโลด <laughs>
กินข้าวยังเหงื่อสัดเลย
มันร้อน ยำกระดูกกบ อื้อหือ
สมัยแต่กี้ร้อนๆเนาะ พากันไปนอนนาเนาะ เอาขึ้น ไต่เขียด
ว่ามันหลายเลยพอกันอากาศเอาๆจั่งซี้เขียดมันออกเขียดน้อยมันออก
สมัยแต่กี้แหละวะ
<coughs> แม่นอยู่
ทุกมื้อนี้เขียดมีบุญ
แต่ก่อนเราก็หากินเนาะหากินกบกินเขียด
เขียดกะค่ำ
ไต่มาได้ก็
เขียดหมักแอะ
ไต่มาได้ก็มาหมก หมกเป็นโตแหมหมกใส่ยอดบักพริก ใส่ผักอีตู่
บ่มีแงงเลยตะกี้
บ่
มุ้งรองเอา
<laughs>
แต่หัวหยังก็ โอ้ยได้เทื่อละถ้วยสองถ้วย เบิดแนวกิน ไปหาจิ้งหรีดจิรอพร้อม สมัยแต่กี้ม่วนจ้ะ อากาศร้อนนี่ก็เพิ่นก็มีกิจกรรมยามคืน ไปเสียหญ้าวัดแหน่ ไปอั่น ล่องเขียดนำทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศเอา
<laughs>
ม่วนตัวตะกี้ จุดไม้ลำปอ เอาอัน
ไปเป็นกลุ่มพุ่นเด้พ่อ
เอาจักจั่น
กลุ่มละ9คน10คนพุ่นเด้
โอ้ยไปเบิดหมู่บ้าน
<coughs> ผู้ใดบ่ได้ก็ฝ้ายแบ่งให้กัน บ่ได้คิดอันนี้เลย <laughs>
หอบไม้ลำปอมาเตรียมไว้ เผาขึ้นยังขึ้น จักจั่นหล่นปุกเปกปุกเปกโอ้
<laughs>
ไอ้เจ้าของ
กินจั่งซั้นเราก็ใหญ่อยู่เนาะ
เริ่ม ใหญ่ก็แซ่บอีกต่างหาก
<laughs> ใหญ่แล้วก็แซ่บ
ฝนตกใหม่ๆนะ หมองได้ฝนตก ยอด ไม้อ่อนมันขึ้น กลายเป็นขี้นู่น
บ่ยำถึก
กิจกรรมแต่สมัยตะกี้ม่วนตัว เด็กน้อยทุกมื้อ บ่ฮู้หรอก
ไปนำกันหมดหมู่บ้านยามออกบ้านไปหา ไต่กบไต่เขียด
ชวนกัน ไปไถไร่นาเดือน3เดือน4น่ะ โอ้ยง่ายขึ้นเนี่ยเกียดขาค้ำเต้นน้องเด้งน้องเด้งเป็นเด็กน้อย ไล่คุบนั่น ได้เทื่อละถ้วยอยู่เนี่ย
<laughs>
เกียดแอเกียดขาค้ำ ม่วนคือหยัง ยุคนี้ยุคดิจิตอลพี่น้องเอ้ย
เขือแซ่บแซ่บ
ชวนเด็กน้อยไปไร่ไปนาแล้วจ้ะ ยามคืนนึงแล้ว นั่งเล่นเกมเฉยพุ่น แม่นได้กบได้เขียดมามันก็บ่เบิ่งดอก ว่ากินจั่งใดมันว่า
รุ่นเรากับรุ่นเพิ่น มันต่างกัน
มันคนละยุคสมัยก็บ่ว่ากัน เว้าสู่ฟังซื่อๆ
อืม <coughs> อ้อ คำดอก <laughs> สิยังท่า
โอ้
ตากล้องบ่น้อบัดนี้ <laughs>
อิ่มอิ่มอิ่มบัดบ่อึดบักยอด
อืม
เอากินแก้อิ่มนี่ล่ะครับผมอากาศร้อนนี่ เน้นย้ำเด้อผู้สูงอายุทั้งหลายก็ได้ ตำนายฮ้อยยำตำแม่นยายนงนี่ก็ได้ ก็คือว่า อย่ากินอิ่มหลายกินพอประมาณ กินให้ร่างกายมีความพร้อมในกระเพาะ มันอัดเต็มที่นะ
ยังต้องอัดเต็มที่
กินแค่อิ่มกินได้เรื่อยๆนะ
<laughs>
ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะ แล้วก็ อย่าลืมเด้อทุกแพลตฟอร์มที่นายฮ้อยลงไปก็เห็นปั๊บก็กดให้แน่ครับผม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้
เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> พอได้ม่วนอยู่เด้
แม่ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า